เปิดวินาทีภรรยาดาราดังเข้าสแกนสมองด่วน จากประเด็นที่แจ๊สชวนชื่นโพสต์ภาพภรรยาสาวคนสวยแจงปุณณาสาถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล พร้อมแคปชั่นน่าเป็นห่วงว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ แอดแจงจิ ปลอดภัยนะเมีย และในภาพพบว่าลูกสาวคนเล็กยืนมองคุณแม่ไม่ห่างเลย ล่าสุดสาวแจงได้เคลื่อนไหวแล้วค่ะ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว บอกว่าขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ที่ส่งดอกไม้มาให้ เพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ปวดหัวมากจนตาปิดไปข้างหนึ่ง ต้องสแกนสมอง เข้าใจแล้วค่ะว่าความคิดมีผลกระทบอย่างมาก ต่อไปนี้จะพักสายตาให้มากขึ้น เครียดให้น้อยลง ขอบคุณสามีและลูกที่อยู่ข้างๆไม่ห่าง และขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะคะ ตอนนี้ลืมตาได้ปกติแล้วค่ะ แฮชแท็ก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แอท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ underscore ที เอช